ไปดูเรื่องข่าวคุณแตงโมหน่อยท่านผู้ชมนะฮะวันนี้วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมก็คุณแตงโมเนี่ยร่างของคุณแตงโมเนี่ยวันนี้เนี่ยจะถูกผ่าชันสูตรเป็นรอบที่สองเรื่องนี้ก็ถูกเปิดเผยโดยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเขากล่าวก่อนการเข้าประชุมว่ายืนยันว่าการผ่าศพชันสูตรวันนี้เนี่ยของคุณแตงโมเนี่ยรอบสองเนี่ยจะใช้เวลาไม่เกินสามชั่วโมงหากมีประเด็นใดเนี่ยที่สามารถเปิดเผยต่อสาธารณชนได้ก็จะชี้แจงหลังการชันสูตรโดยเบื้องต้นเนี่ยกระทรวงยุติธรรมเนี่ยวางกรอบดำเนินงานทั้งหมดเนี่ยจะทราบผลภายในสองสัปดาห์ส่วนกรณีที่แพทย์หญิงคุณหญิงหมอพรทิพย์เนี่ยนะฮะระบุว่าไม่อยากให้มีการผ่ารอบสองเนี่ยเพราะผลทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้นั้นเนี่ยตนไม่ทราบแต่วัตถุประสงค์ของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยและคณะกรรมการเนี่ยต้องการที่จะชันสูตรเพื่อให้เกิดความกระจ่างและก็ความยุติธรรมมากที่สุดส่วนแม่ของคุณแตงโมเนี่ยไม่ได้เดินทางมาร่วมประชุมและสังเกตการณ์ด้วยในวันนี้แต่ได้มีการมอบหมายให้ทนายความเป็นตัวแทนในการสังเกตการณ์ท่านผู้ชมนะฮะเพราะฉะนั้นย้ำอีกรอบนะฮะหลังจากการผ่าชันสูตรเนี่ยวันนี้เนี่ยอาจจะเปิดเผยได้ข้อมูลบางส่วนเท่านั้นและการชันสูตรเนี่ยได้รับรายงานมาคร่าวๆว่าไม่ได้ผ่าเริ่มตั้งแต่หนึ่งใหม่สงสัยจุดไหนผ่าจุดนั้นไม่ใช่เริ่มตั้งแต่หนึ่งใหม่เพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้เวลาไม่เกินสามชั่วโมงอย่างที่เขาบอกวันนี้ก็ประมาณนี้ฮะขอบคุณครับ